Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยวศิรินรัตน์ โครงการใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก อาทิแฟชั่นไอส์แลนด์ ตลาดมีนบุรี โรงเรียนสาธิตพัฒนา และโรงพยาบาลสินแพทย์ การเดินทางสะดวกสบาย ใกล้ถนนวงแหวนรอบนอกตะวันออก และทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ ขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา จำนวน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยวศิรินรัตน์ โดยเริ่มต้นจากหน้าตลาดมีนบุรี ถนนสีหบุรานุกิจ ฝั่งขาเข้า ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนสีหบุรานุกิจประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุวินทวงศ์ ขับต่อไปบนถนนสุวินทวงศ์อีก หกร้อย เมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายที่แยกหทัยราษฎร์ ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนหทัยราษฎร์อีก หกจุดเจ็ด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยหทัยราษฎร์ สามสิบเจ็ด ให้ขับต่อไปในซอยหทัยราษฎร์ สามสิบเจ็ด อีก หกร้อยห้าสิบ เมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการบ้านเดี่ยวศิรินรัตน์ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management